บอกเลยว่าพอเห็นข่าวแรกๆก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรขนาดนี้ นอนแบบนอนก่ายผ้าเหลืองอะ เราเดินผ่านผ้าเหลืองเรายังเครียดเลยอะพอเราเห็นข่าวอย่างนี้พูดตามตรงนะโอ้ยข้างในมันสั่นนะรู้สึกแย่อะแย่จนแบบ คนคนหนึ่งกล้าขนาดนี้เนาะ
พระเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาอ่อนต่อโซเชียลเขาไม่ทันต่อโลกออนไลน์นี่ขนาดไม่ทันนะไม่ทันยังเอาผู้หญิงมาหลับนอนได้นะยังโดนกระชากไปได้นะบอกไม่ทันยังหารู้วิธีการซ่อนหลบซ่อนเร้นได้เนี่ยจะบอกไม่ทันไม่ได้
ค่ะ
อยู่กับสีกาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่บอกว่าตัวเองอ่อนต่อโลกเพราะฉะนั้นอย่าหาข้ออ้าง คือพระพุทธเจ้าบอกแล้วสตรีกับสตางค์มันเป็นวัตถุอนามาที่พระไม่ควรเข้าไปยุ่งเมื่อพระเข้าไปยุ่งกับสตางค์สตรีมาทีนี้ แต่อาจารย์มองว่ามันเป็นรสนิยมด้านเงินมากกว่าแต่สุดท้ายก็ไม่รอดสักคนเพราะสุดท้ายถ้าไปยุ่งกับเงินสตางค์เมื่อไหร่สตรีจะเข้ามาแน่นอน
นาทีนี้นับว่าสะเทือนวงการผ้าเหลืองไม่พักค่ะเขย่าศรัทธาชาวพุทธไม่น้อยเลยทีเดียวจากกรณีของสีกากอล์ฟนารีพิฆาตวงการสงฆ์ทำพระหลายองค์ต้องสึกกันระนาวยิ่งสาวยิ่งสืบยิ่งเจอทั้งแชททั้งคลิปและภาพลับที่หลุดออกมาเหมือนถูกตบหน้ากลางโซเชียลตั้งแต่พระชั้นราชชั้นเทพเจ้าคณะเจ้าอาวาสที่ตกอยู่ในจักรวาลของสีกากอล์ฟซึ่งล่าสุดค่ะแม้ว่าสีกากอล์ฟจะถูกรวบตัวดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรื่องข่าวเช้ายังโผล่ออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่คนดังหลายคนรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเช่นกันเพราะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่านี่คือการเสื่อมศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อวงการสงฆ์อย่างแท้จริงแต่หากมองอีกมุมค่ะก็เหมือนเป็นการกำจัดมารศาสนาออกไปเรียกว่าชำระล้างครั้งใหญ่เลยทีเดียวล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการเคลียร์ชัดๆวันที่ 15 กรกฎาคม EP ตำนานสีกาเปิดฮาเร็มพระชาวพุทธกลุ่มรักวุ่นวุ่นของพระคุณเจ้าที่ดำเนินรายการโดยดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาโดยมีบางช่วงในรายการค่ะทางพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยถึงกับถอนหายใจผู้สะท้อนในอีกมุมในฐานะของชาวพุทธและผู้หญิงคนหนึ่งช็อกสีกากอล์ฟทำถึงขนาดนี้ได้ยังไงนอนก่ายผ้าเหลืองแบบไม่ละอายใจทั้งที่ตนเองแค่เดินผ่านผ้าเหลืองก็ยังเครียดแล้ว โดยบุ๋มปนัดดาบอกว่า เชื่อว่ายังมีพระผู้ใหญ่อีกหลายท่านกำลังหนาวๆร้อนๆกำลังพิจารณาตัวเอง หรืออาจจะหนีไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ประกาศว่าไปเพราะอะไร มีอีกหลายรูปด้วยกันนะคะ ในขบวนทั้งหมดเท่าที่ดูที่ผ่านมารูปไหนหรือทิศไหนที่หนักหน่วงที่สุดในพฤติกรรม ด้านของอาจารย์จตุรงค์บอกว่า ถ้าถามผมว่าหนักหน่วงที่สุดแล้ว ถามว่าผมเสียใจที่สุดก็คงจะต้องเป็นเจ้าคุณนิกร เจ้าคุณเทพของวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพราะว่าท่านสนองงานท่านแม่กลองบาลีอยู่ แล้วท่านก็มีความสามารถทั้งในเชิงบาลีวิชาการ หลายอย่างครับเป็นพระที่ครบเครื่องเสียงเสนาะมารยาทกรรมฐานดีมาก ผมไม่คิดเลยว่าผมจะต้องสูญเสียคนแบบนี้ไปจากวงการคณะสงฆ์ด้วยเรื่องแบบนี้ มันน่าเสียใจตรงที่คือถ้าเขาไป เราทำใจได้ ถ้าเขาลาสิกขาไปได้ดิบได้ดี แต่การที่เขาต้องมาลาสิกขาด้วยเหตุผลแบบนี้สำหรับผมก็ยอมรับว่าก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกัน แล้วที่เหลือทุกคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระชั้นเทพหมดเลย อีก 2-3 ขั้นก็จะไปสู่สมเด็จพระราชา ไปการปกครองระดับสูงสุดของประเทศไทยแล้ว ทุกวันนี้หลายรูปก็เป็นเจ้าคุณชั้นเทพ บางรูปก็เป็นเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าคนระดับปกครองระดับสูง จะเป็นกันไปได้ถึงขนาดนี้กับผู้หญิงคนเดียว ผมก็ค่อนข้างตกใจทำไมผู้หญิงคนเดียวสามารถสร้างความวุ่นวายกับคณะสงฆ์ได้ขนาดนี้ ผมเข้าใจว่าเราไม่ควรไปโทษแต่ผู้หญิง ถ้าเราไม่ไปตอบสนองเขาก็แล้วแต่ แต่พฤติกรรมของผู้หญิงคนเดียวแต่มีเพศสัมพันธ์กับพระภิกษุในปริมาณมากขนาดนี้มันปกติหรอครับสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะครับ ทางพี่บุ๋มเองค่ะก็ถึงกับออกปากแซวว่า เพราะความเสียดายเจ้าคุณนิกรหรือเปล่าถึงร้องห่มร้องไห้ในวันนั้นขนาดนี้ ทางอาจารย์จตุรงค์บอกว่าก็หลายรูปครับ มีความรู้สึกว่าไม่ใช่เจ้าคุณนิกรรูปเดียวแต่ทั้งหมด เรารู้สึกว่าคณะสงฆ์ที่เราคิดว่าพระที่เราคิดว่าเขามีอนาคตที่ดี พอที่จะคุ้มครองพระศาสนาและไปได้ไกล อย่างเมื่อวานมีข่าวเรื่องวัดชูจิต ผมก็เกือบจะร้องไห้ อย่างวัดชูจิตเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป หรือเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ คนเคยเลี้ยงเณรสูงสุด 1,500 รูปนะ 800 รูปเป็นเรื่องขี้ๆสำหรับเขาเลย เขาเลี้ยงพระเลี้ยงเณรของเขาเป็นพันรูป เขาสามารถทำได้สบาย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขากลายเป็นคนแบบนี้ แล้วจะให้ผมคิดยังไง เรารู้สึกหดหู่ว่าคนดีในคณะสงฆ์ของเราตั้งแต่พี่แย้มของผมแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสที่มีศักยภาพอันดับต้นของประเทศ ที่สามารถทำบัญชี เป็นวัดตัวอย่างเป็นนู่นนี่นั่น เจ้าคุณนิกรเป็นเจ้าคุณตัวอย่างเป็นนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่เจ้าคุณวัดชูจิตก็เช่นกันทำนั้นทำนี่เป็นประธานการศึกษาพระปริยัติธรรม โอ้โห ผู้หญิงคนเดียวตัดตอนโครงสร้างงานในคณะสงฆ์ผมหลายฟังก์ชัน งานมันเสียไปเลยนะ ผมร้องไห้เพราะคณะสงฆ์โดยรวม เพราะผมไม่คิดว่าคณะสงฆ์โดยรวมจะเป็นกันได้ถึงขนาดนี้ จากนั้นทางพี่บุ๋มปนัดดาถามทางอาจารย์เบียร์ว่าตอนเห็นข่าวรู้สึกอย่างไรเอาตรงๆ โดยอาจารย์เบียร์ก็ตอบว่าก็รู้สึกว่าประหลาดดีเหมือนกัน วงการคณะสงฆ์ระดับผู้ใหญ่อาจารย์เองบวชก่อนหน้านี้หลายปีแล้วก็ไม่เคยเห็น แล้วอยู่ในพระพุทธศาสนาศึกษาธรรมะมาก็ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้ อย่างที่อาจารย์จตุรงค์บอกว่า ขนาดวงการตอนเงินทอนวัดก็ยังไม่หนักแต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เคยมี เราก็เลยแปลกใจว่าคณะสงฆ์เกิดอะไรขึ้น แต่อาจารย์มองอีกมิติหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าว เราก็มองอีกมิติหนึ่งว่าคลื่นธรรมวินัยของพระพุทธองค์กำลังจะซัดขยะขึ้นฝั่งกำลังซัดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากศาสนาแล้ว คือธรรมะของพระองค์ต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรม ต้องอยู่บนความสะอาดบริบูรณ์สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการซัดพระชั่วพระเลวหรือพระไม่ดีออกไปจากศาสนา มันจึงทำให้ทะเลหรือธรรมวินัยของพระองค์สะอาดมากขึ้น หมดจดมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นแง่ดีที่ทำให้คนหูตาสว่างมากขึ้น ว่าต่อไปนี้ต้องเลือกพระที่ดีในการทำบุญ อาจารย์เคยบอกครั้งหนึ่ง แต่ทัวร์ลงฉ่ำเลย เวลาใส่บาตรบึงต้องเลือกพระนะ ไม่ใช่ว่าอีลุยฉุยแฉะใครก็ได้ เพราะเขาเป็นเนื้อนาบุญแก่เรานะ เพราะเวลานั้นก็ทัวร์ลงว่าใครสอนมาให้เลือก นี่ไงทุกวันนี้ต้องเลือกไหมล่ะ ทุกวันนี้ก็ต้องมานั่งตั้งคำถามว่าทุกวันนี้ พระที่เรากราบนี่พระจริงไหม พระแท้ไหม ปราชิกหรือขาดจากความเป็นพระไปแล้ว ทางพี่บุ๋มปนัดดาก็ถามอีกค่ะว่าแล้วเราจะเลือกยังไง อันไหนพระดี อันไหนพระไม่ดี เพราะที่พูดมาชั้นเทพหมดเลยนะ ทางอาจารย์เบียร์ก็ตอบแบบตรงไปตรงมาค่ะว่าก็เราไม่ฉลาดไง เราไม่ฉลาดในการเลือกพระดีๆ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ธรรมวินัย คุณบุ๋มอาจจะไม่รู้ เพราะไม่ได้ศึกษา แต่ถ้าเราศึกษาเยอะเราก็จะเลือกได้ แต่เราไม่รู้เราเลือกได้อย่างเช่นกรณีที่อาจารย์เคยพูดเสมอว่าพระไม่ควรรับเงินรับทอง ถ้าเป็นอาจารย์ พระที่รับเงินรับทองไปใช้ส่วนตัวแบบนี้เก็บสะสมมากมาย อาจารย์จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระประเภทนี้ เพราะอาจารย์เห็นว่ามีการทำวินัยที่มันโจ่งแจ้งมาก เพราะเขาเอาเงินไปทำอะไรตรงไหนก็ได้ อาจารย์ก็ตัดออก อย่างพระเรียนบาลี เราก็เข้าใจได้ว่าเป็นพระที่ศึกษาเล่าเรียน อย่างอาจารย์จตุรงค์ไปยากเนื้อถวาย เราก็ทำได้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ แต่เรามองในมุมของท่านที่ศึกษาเล่าเรียนนะท่านไม่ได้เล่าเรียนตัดกิเลสท่านเล่าเรียนเพื่อความรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องแยก เราอยากสนับสนุนพระแบบไหน เราอยากศึกษาพระที่มีการศึกษาอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ หรือเราต้องการสนับสนุนพระที่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพระเข้าไปปฏิบัติเพื่อขูดกิเลสตัณหาของตนเอง แต่พระที่เรียนบางคนเรียนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการ เรียนเพื่อสมณศักดิ์ เรียนเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ เพื่อชื่อเสียงเงินทอง หรือว่าลาภสักการะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราเข้าไปสนับสนุนพระแบบไหนล่ะ โดยมากอาจารย์จตุรงค์จะเจอ ส่วนใหญ่ก็คือพระที่ศึกษามาเพื่อวิชาการ ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจปกครองคณะสงฆ์ แต่อาจารย์ไม่ได้ไปสนับสนุนส่งเสริมอย่างจริงจัง กับพระที่ปฏิบัติตามวัดป่าวัดเขา อาจเป็นเพราะว่าฆราวาสอย่างเรากิจการงานมันเยอะ ไม่มีเวลาในการไปเข้าวัดป่าวัดเขา หรือตามดอยเพราะเราอยู่ไกลแต่พระพุทธเจ้าสอนไว้จะไกลแค่ไหนก็ต้องดันด้นไปเจอพระที่ดีได้ยินได้ฟังธรรมเมื่อเราไปฟังธรรมก็จะได้นำมาใช้ในชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นวันนั้นอาจารย์จตุรงค์ร้องไห้อาจารย์ก็นั่งอยู่ข้างแกนะออกรายการพร้อมกันแล้วแกก็ร้องไห้โฮออกมาอาจารย์ก็ตกใจหาอะไรวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆร้องไห้เราไม่เคยเจออาจารย์อาจารย์ทักแกก่อนก่อนที่แกจะร้องไห้ว่าอาจารย์จตุรงค์ช่วงนี้ดูเดือดนะดูหน้าตาเพลียๆพอเข้ารายการอีกเบรกหนึ่งร้องไห้เลย ทางพี่บุ๋มปนัดดาก็ขยี้อีกค่ะว่าเงินทองชั้นยศตำแหน่งต่างๆทำให้พระเปลี่ยนไปไหมคะทางอาจารย์เบียร์ก็ตอบว่าใช่แน่นอนอยู่แล้วพระพุทธเจ้าบอกแล้วสตรีกับสตางค์มันเป็นสิ่งที่พระไม่ควรเข้าไปยุ่งเมื่อพระเข้าไปยุ่งกับสตางค์สตรีมาทีนี้อย่างกรณีสีกาของคนนี้ที่มาทุกวันนี้ก็เพราะว่าสตางค์คำถามคือถ้าไม่มีสตางค์มันจะเข้ามาทำไมอาจารย์จตุรงค์บอกว่าอาจจะเป็นรสนิยมของผู้หญิงด้วยก็อาจจะเป็นแต่อาจารย์มองว่ามันเป็นรสนิยมด้านเงินมากกว่าถ้าพระไม่มีเงินคำถามมันจะเข้าไปหาไหมไม่มีทางไปหาพอที่เข้าไปหาส่วนใหญ่มีตำแหน่งมีเงินทองแล้วยืมกันทีเป็นล้านจ่ายกันทีเป็นแสนคำถามคือถ้าไม่มีตังค์จะเอาที่ไหนไปให้ ทางพี่บุ๋มปนัดดาก็บอกแบบนี้อีกค่ะแต่แปลกนะสีกากอล์ฟโอนให้พระบางรูปนะเลยรู้สึกว่าเอ๊ะด้วยความสัมพันธ์ที่เห็นบางรูปโอนเงินให้สีกากอล์ฟก็จริงแต่ก็มีหลายรูปที่สีกากอล์ฟโอนตังให้ดังนั้นก็เลยงงนี่คือรสนิยมของผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่าที่อยากดูแล entertain อารมณ์เหมือนบาร์โฮสเหมือนฮาเลมพระเลี้ยงดูพระแบบนี้หรอทางอาจารย์เบียร์ตอบว่าคือเราไม่รู้ความเป็นจริงมันมีนอกมีในมันอาจจะเป็นเส้นทางการเงินที่ตรวจสอบได้แต่เงินสดล่ะเราไม่รู้เพราะพวกนี้ระวังตัวคนจะฉ้อฉลฉ้อโกงมันก็ต้องระวังตัวทางพี่บุ๋มปนัดดาก็บอกว่าอาจารย์เบียร์พูดน่าคิดเพราะจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ระวังตัวอย่างเดียวเพราะพระได้เงินสดเยอะนะให้เป็นก้อนได้ ทางอาจารย์เบียร์ก็บอกอีกค่ะว่าอาจารย์มองว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะมีรสนิยมกับพระก็อาจเป็นไปได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีอะไรไม่งั้นจะเก็บข้อมูลไว้ทำไมเยอะแยะมากมายจุดประสงค์ก็เพื่อแบล็กเมลไม่งั้นจะถ่ายวิดีโอไปเพื่ออะไรเอาไว้ดูเองเหรอสุดท้ายมันก็ต้องเก็บไว้เพื่อผลประโยชน์สุดท้ายอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าใครโอนก็อาจจะพลาดถ้าใครไม่โอนก็อาจจะรอดไปมากกว่าปกติแต่สุดท้ายก็ไม่รอดสักคนเพราะสุดท้ายถ้าไปยุ่งกับเงินกับสตางค์เมื่อไหร่สตรีจะเข้ามาแน่นอนมันก็เลยเป็นประเด็น ฝากของอาจารย์จตุรงค์บอกว่าผมเคยถวายงานกรรมการเถรสมาคมรูปหนึ่งตอนแรกตอนที่แกยังเป็นเจ้าคุณชั้นพรหมแกน่ารักนะนิสัยดีมีจริยวัตรงดงามไอ้ห่าพอเป็นสมเด็จปุ๊บแม่งเปลี่ยนเลยจริงๆผมเคยเจอพอเป็นสมเด็จปุ๊บขออภัยนะครับมาไม่แดกเลยปากจัดแต่จริตทุกอย่างมาครบสูตรขี้เดียดผมไม่รู้ว่าจะใช้คำบรรยายยังไงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เจ้าคิดเจ้าแค้นผมก็เลยรู้สึกว่าเจ้าขุนพรหมที่กูเคยกราบมันไปไหนวะพอมันเป็นสมเด็จมันกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ยังไง จริงๆผมว่าผมก็มีประสบการณ์เยอะนะแต่ยอมรับว่าพอมาเจอเหตุการณ์นี้มันก็ทำลายอารมณ์ผมอีกว่าบางทีพระที่เราคิดว่าดีก็อาจไม่ดีเสมอไปก็ได้ดังนั้นผมก็ต้องยอมรับยอมกระจายความเสี่ยงคบพระมากขึ้นจะไม่คบพระแบบกระจุกตัวอีกต้องยากเหนือมากกว่าเดิมแหละส่วนข่าวสีกากอล์ฟถูกจับก็จับไปเถอะครับผมก็รอมานานแล้วมันต้องมีพระคุณเจ้าสักรูปผมก็ภาวนาหลายรอบแล้วทั้งอดีตพระสักองค์หนึ่งถ้าองค์ไหนมั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ถูกหลอกติดต่อผมกับทนายมาได้ผมยินดีช่วยเหลือท่านแต่ในทางกลับกันชั้นใดก็ชั้นนั้นหากท่านรู้ตัวยอมเองหรือสมัครใจไม่ต้องติดต่อผมนะครับผมไม่ช่วยท่านพูดตรงๆถ้ามีพระที่เป็นแบบนี้มากๆเลยหรือมีสีกาที่เป็นแบบนี้ผมไปครับเดี๋ยวผมจะตั้งนิกายเองแล้วเป็นนิกายอาจารย์เบียร์แล้วกันผมโยนทัวร์ให้อาจารย์เบียร์ผมจะไปอยู่กับอาจารย์เบียร์แล้วตอนนี้ ทางพี่บุ๋มก็บอกอีกค่ะว่ามีข่าวว่าพระบางรูปสึกแล้วแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอตัวมีพระราชรัตนสุธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกอันนี้สึกแบบไม่มีพิธีแล้วก็บอกว่าเปย์เงินเดือน 35,000 ถึง 40,000 บาทซื้อรถเบนซ์ให้ด้วยแต่ยังไม่มีการรายงานยอดเงินที่ชัดเจนส่วนพระอีกรูปคือด็อกเตอร์พระมหาธิวากรดีไพรอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาครอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันการลาสิกขาแต่ก็หายตัวไปนานแล้วก็งดจัดเวียนเทียนไปเลยแล้วก็ออกจากกรุ๊ปไลน์ไปด้วยพระเทพปวรเมธีรองเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสเป็นข่าวว่าสึกค่ะ อาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าฮะสึกเหรออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตกใจสำหรับผมเพราะท่านก็เป็นถึงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยฝ่ายบริหารเป็นรองอธิการใหญ่จบปริญญาสูงแล้วก็ดูแลเรื่องงานการศึกษาระดับอุดมศึกษาของคณะสงฆ์ด้วยทางพี่บุ๋มบอกอีกค่ะว่าถ้าเป็นจริงและเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟจริงๆแสดงว่านางจ้องตำแหน่งใหญ่ๆหมดเลยนะทางอาจารย์เบียร์บอกว่าก็ที่ล้มกันก็ตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นฝากของอาจารย์จตุรงค์บอกว่าตำแหน่งใหญ่ทั้งนั้นแหละที่สึกกันไปตอนนี้มาลุ้นดีกว่าว่าจะมีชั้นพรหมชั้นสมเด็จหรือเปล่าผมพูดตรงๆเลยผมทุกวันนี้เป็นห่วงนะวันหนึ่งถ้าเกิดมีเจ้าพระคุณสมเด็จรูปนั้นหรือเปิดขึ้นมาเป็นชั้นพรหมรูปนี้เพราะตอนนี้ชั้นธรรมจนถึงสามัญยันพระครูโดนกันหมดแล้วเหลืออยู่2ตำแหน่งที่ยังไม่โดนคือสมเด็จกับชั้นพรหมที่ยังไม่โดนครับกลัวว่าจะโดนเพราะว่าตอนนี้บรรดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวล้วนมีแต่เจ้าอาวาสเป็นชั้นพรหมทั้งสิ้นก็ไม่รู้ว่าจะมีเส้นทางการเงินไปหาชั้นเจ้าคุณพรหมเหล่านั้นหรือไม่ทางพี่บุ๋มปนัดดาบอกแบบนี้อีกว่าตอนที่เห็นข่าวแรกๆก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะทำอะไรขนาดนี้นอนก่ายผ้าเหลืองเราเดินผ่านผ้าเหลืองเรายังเครียดเลยพูดตรงๆในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานด้านพระพุทธศาสนามานานคุณก็เห็นว่าบุ๋มเข้าวัดตลอดไปแสวงบุญของบุ๋มปีปีหนึ่งดิฉันก็จะไปอินเดียของดิฉันไปนั่งสมาธิให้ความรู้สึกอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้ามากขึ้นแล้วยึดมั่นในคำสอนของพระองค์ท่านเพราะเราเห็นข่าวแบบนี้พูดตามตรงโห้ยข้างในมันสั่นนะรู้สึกแย่จนรู้สึกว่าคนคนหนึ่งกล้าขนาดนี้เนาะถ้าดิฉันสมัยที่เล่นละครนะคุณ ต้องเล่นเป็นผีเปรตแล้วล่ะผีบ้าตายเป็นอะไรอ่ะก่อนที่จะถามทางอาจารย์เบียร์ค่ะว่าเขามีพูดไหมว่าผู้หญิงที่ทำแบบนี้ตายไปตกนรกเป็นอะไรไหมทางอาจารย์เบียร์ก็ได้อธิบายว่าก็มีอย่างผู้หญิงเรียกว่าประพฤติผิดในกามไปเอาคนที่มีเจ้าของมาแล้วเป็นของตนเองอย่างพระก็มีเจ้าของเจ้าของในที่นี้ก็คือพระธรรมวินัยนั่นคือเป็นเจ้าของพระเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงไปพากออกมาจากศีล227เรียกว่าประพฤติผิดกามไปเอามาเป็นของตนทำมากทำน้อยทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยฉะนั้นถ้าเขาไม่ยอมยุติบทบาทในการทำแบบนี้แล้วกลับตัวกลับใจและเริ่มต้นกลับมาจรรโลงพระพุทธศาสนาไม่ใช่จรรโลงด้วยการไปเอาผัวในพระพุทธศาสนาหรือการเอาพระมาทำผัวแต่ต้องปรับตัวกลับใจปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่มันมีโอกาสในการรอดได้แต่อยู่ที่ความลาดเอียงเทเอียงในชีวิตของเขาด้วยนะว่าไอ้ความกำหนัดย้อมใจของเขาในการเอาพระมาเป็นสามีของตนสุดท้ายแล้วตัวไหนมันน้ำหนักมากกว่ากันถ้าอกุศลตัวนี้มันหนักกว่าก็นรกเดรัจฉานเปรตเป็นที่ไปของเขาแน่นอน ทางพี่บุ๋มบอกแบบนี้อีกค่ะว่ามีข้อเสนอเกิดขึ้นในสังคมอันนี้ก็ตกใจมากบอกว่าให้พระมีเมียได้ให้มันดูแล้วรู้รอดไปเลยทางอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าก็คือพี่ทนายรณรงค์แต่ผมดูจากเจตนาและท่าทีหลังจากที่ไปออกรายการคุณแท็กด้วยกันก็เลยเข้าใจแกว่าน่าจะต้องการเสียสีหรือกระแนะกระแหนพระผมคิดว่าพระคงไม่กล้าจะใจถึงจะมาขอลงชื่อเพราะอาตมาอยากมีเมียผมคิดว่าคงไม่มีใครกล้าทำอย่างนั้นเขาบอกว่าให้ลงลายมือชื่อ 10,000 รูปผมก็นึกในใจว่าจะมีพระที่ไหนกล้าไปผมก็ว่าไม่มีหรอกใครจะไปลงชื่อผมว่าน่าจะประชดมากกว่าแดกดันเพราะทำไมพระผู้ใหญ่ถึงเป็นแบบนี้จริงๆแล้วพี่รณรงค์แกก็เป็นชาวพุทธที่น่ารักอีกคนหนึ่งเหมือนกันผมก็เข้าใจอารมณ์ในความรู้สึกทุกคนบาดเจ็บทั้งนั้นแต่ใครจะเจ็บมากเจ็บน้อยใครจะเจ็บมากอย่างผมแต่ผมก็พยายามจะออกจากความทุกข์ให้ได้แหละ พี่บุ๋มก็ถามอีกค่ะว่าคนก็มองว่าเพราะโซเชียลอินเทอร์เน็ตมือถือตัวการให้พระสงฆ์ขาดความยับยั้งชั่งใจฟากของอาจารย์เบียร์ก็สวนกลับทันทีค่ะว่าพระจริงๆแล้วไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยมันเป็นของอันตรายมากถ้ารักษาพรหมจรรย์แล้วในโทรศัพท์มันมีอะไรบ้างที่มันป้องกันอันตรายที่แก่พรหมจรรย์มันเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเอ่ยอะไรเอ่ยการพนันเอ่ยเรื่องทางโลกมันเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ทั้งหมดดังนั้นพระไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลอย่างเมื่อเช้ามีรายการมาสัมภาษณ์อาจารย์ว่าพระเขาอ่อนต่อโลกโซเชียลเขาไม่ทันต่อโลกออนไลน์นี่ขนาดไม่ทันนะไม่ทันยังเอาผู้หญิงมาหลับมานอนได้ยังหาวิธีซ่อนหลบซ่อนเร้นได้จะบอกว่าไม่ทันไม่ได้มันทันหมดแหละมันรู้วิธีหลีกวิธีซ่อนเร้นจนตัวเองปิดบังมาเป็นปีอยู่กับสีกามาไม่รู้กี่ครั้งแต่บอกว่าตัวเองอ่อนต่อโลกอ่อนต่อโซเชียลเพราะฉะนั้นอย่าหาข้ออ้างวิธีการที่ดีที่สุดคือไม่เข้าไปเล่นไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าให้ฆราวาสจัดการเวลาจะใช้โซเชียลในการเผยแพร่ธรรมะก็ให้ฆราวาสทำให้พระมีหน้าที่เทศธรรมแล้วก็จบไปไม่งั้นสุดท้ายแล้วมันจะทำอันตรายต่อตัวท่านเองหากมีหน้าที่ในการเอากิเลสออกแต่การเข้าไปในโซเชียล มันคือการเอากิเลสเข้าหาตนเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการบวชพระคือการเอากิเลสออกไม่ใช่การเอาเข้าแต่ทุกวันนี้กับตาลปัตรเอาเข้าตัวเองหมด มันก็เลยเกิดปัญหา อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับประเด็นนี้ต้องติดตามกันต่อยาวๆ เพราะแว่วๆมาว่าหลังจากกรณีของสีกากอล์ฟจบแล้ว ทางบิ๊กเต่าเตรียมเปิดอีกบอกเลยค่ะว่าใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ